เอาสักใบไหมคะพอไม่ใช่ครูเกด
อันนี้ อันนี้ทำให้ไรอันหรือว่าคุณแม่ทำดี
ทำให้ไรอันเอาไปให้แม่เขา
โอ้ น่ารักน่ารัก
น่ารัก
เอาไปแม่แม่เหรอ
น่ารัก
ใช้สามแม่สามตัวบน
สามแม่เหรอ
ฮะ
อันนี้สาม
อันเดียว
อันเดียวแม่เลยสามคนใช่ไหม
ไม่เดี๋ยวให้แม่เขามาเลือกเอาเองจะเอาเลขอะไร
อ๋อ
จะให้แม่เขาเลือก
เข้าใจทำนะทำเป็นลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่
ไม่ให้ของคอยไรอันแล้วให้ไรอันให้แม่เลือก
ใช่ค่ะ
อ่า
ใช่เอารู้แก้วหมดเลย รู้แก้วหมดเลย ไปละความลับ
น่ารัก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 
อะไร
เข้าใจทำค่ะ
อ่าฮะ
เนี่ยแม่นาก็ทำเป็นที่คล้องคอค่ะ เป็นเหมือนพวงมาลัย แต่ว่ามีลอตเตอรี่
500ก็ได้นะเนี่ย
น่ารักมากเลย
โอเคไปละความลับ
เข้าใจทำเข้าใจทำความลับเปิดเผยล่ะและอันยังอยู่หน้าจออยู่เลย ไม่รู้เรื่องหรอก
อันจะไม่รู้เรื่องหรออันไม่รู้เรื่องคุยกับใคร
<laughs> เนี่ยไอ้ยังไลฟ์สดอยู่เลยเนี่ย อันไลฟ์สดอยู่ค่ะ บรรยากาศในห้องคอนเสิร์ตนะคะ ว้าวคนอยู่ไกลก็คือไกลมากเลย ห้องใหญ่มาก อันนี้ของเราล็อก5,000นะเนี่ย
ไม่ที่มันไม่นั่นอ่ะที่มันไม่
ที่กว้าง
ไม่มันไม่ slope อ่ะ
อ๋อที่มันเป็นแบบนี้ค่ะเป็น
เออไม่ดีนะ
มันไม่ได้เป็นแบบ
พอนั่งแล้วมันบังกันไปหมดอ่ะนะ
step อะ ใช่ใช่ถ้ามีการยกนี่คือบังเลย แถวเขาจะเสมอเลยพื้นเขาไม่เป็น step นะ step จะเป็นด้านหลัง เห็นไปเนาะ แต่ตรงนี้กำลังดีแถว C อันนี้เราอยู่แถว F นะคะ เราจองช้าหน่อยแถวที่5ข้างหน้าก็เลยประมาณนี้บริเวณคอนเสิร์ตนะคะ เราอยู่แถวบัตร5,000เนาะ5,000จะอยู่โซน A ค่ะ โซน A A ก็จะมีประมาณกี่แถว5-6แถว รอบนี้เราจองช้าไม่ได้จองเร็วเนาะจองตอนชื่อลูกชายขึ้นมา <laughs> พอเห็นไลอันขึ้นมาใน3ตัวบนเราเลยจอง แต่แรกไม่ได้จองก็เลยอยู่ไกลเลย เนี่ย
ก็ไม่ไกล
ก็ไม่ไกลนะประมาณแถวเก้าอี้ที่5นี่นะ ที่5 A B C D E F ของเรา แถวแรกก็แถว A ค่ะ